ขอสามพันโอนให้ทันที
อะไรนะ พูดใหม่เต้พูดใหม่เต้มึงพูดมึงพูดในไลฟ์เลยให้คนอื่นได้ยินด้วย
ลูกน้องขอสามร้อยบ่นไปสามวันผู้ชายขอสามพันโอนให้ทันที
สัตว์ มึงรีบไปจากห้องนี้เดี๋ยวนี้มึงรีบออกไปนะก่อนที่ขวดน้ำจะบิน ก่อนที่ขวดน้ำจะบินรีโมทจะบิน
ขวดขวดยี่ห้ออะไรเบาจริง
นะ เออไป
ได้
ไปมึงรีบรีบออกไป กูเห็นจากความดีที่มึงซื้อข้าวมาให้กูกินนะ
โอ้โห
ไปซะไปไปลูกลูกชายไปรีบรีบไป
ชอบมากรอคำนี้อยู่ พี่พวกพี่ก็ดูเอาแล้วกันตัดสินเอาแล้วกันครับ
มึงก็กล้าพูดเนาะลูกน้องขอสามร้อยบ่นไปสามวันผู้ชายไม่ได้ขอกูสามพันผู้ชายขอกูสามหมื่น มึงก็ต้องตื่นก่อนมึงจะมาบอกว่าผู้ชายขอสามพันโอนให้ทันทีผู้ชายขอสามหมื่นค่ะไม่มีหรอกสามพันนะ
เผลอๆเยอะกว่าสามหมื่นอีกอะ
ไป
พี่มา
ไม่มีประโยชน์
ลูกน้องขอสามร้อยบ่นไปสามวัน
เออผู้ชาย
ผู้ชายขอสามพันโอนให้ทันที
อะไรนะ พูดใหม่เต้พูดใหม่เต้มึงพูดมึงพูดในไลฟ์เลยให้คนอื่นได้ยินด้วย
ลูกน้องขอสามร้อยบ่นไปสามวันผู้ชายขอสามพันโอนให้ทันที
สัตว์
สัตว์
มึงรีบไปจากห้องนี้เดี๋ยวนี้มึงรีบออกไปนะก่อนที่ขวดน้ำจะบิน ก่อนที่ขวดน้ำจะบินรีโมทจะบิน
ขวดขวดยี่ห้ออะไรเบาจริง
นะ เออไป
ได้
ไปมึงรีบรีบออกไป กูเห็นจากความดีที่มึงซื้อข้าวมาให้กูกินนะ
โอ้โห
ไปซะไปไปลูกลูกชายไปรีบรีบไป
ชอบมากรอคำนี้อยู่ พี่พวกพี่ก็ดูเอาแล้วกันตัดสินเอาแล้วกันครับ
มึงก็กล้าพูดเนาะลูกน้องขอสามร้อยบ่นไปสามวันผู้ชายไม่ได้ขอกูสามพันผู้ชายขอกูสามหมื่น มึงก็ต้องตื่นก่อนมึงจะมาบอกว่าผู้ชายขอสามพันโอนให้ทันทีผู้ชายขอสามหมื่นค่ะไม่มีหรอกสามพันนะ
เผลอๆเยอะกว่าสามหมื่นอีกอะ
ไป
พี่มา
ไม่มีประโยชน์
ลูกน้องขอสามร้อยบ่นไปสามวัน
เออผู้ชาย
ผู้ชายขอสามพันโอนให้ทันที
อะไรนะ พูดใหม่เต้พูดใหม่เต้มึงพูดมึงพูดในไลฟ์เลยให้คนอื่นได้ยินด้วย
ลูกน้องขอสามร้อยบ่นไปสามวันผู้ชายขอสามพันโอนให้ทันที
สัตว์ มึงรีบไปจากห้องนี้เดี๋ยวนี้มึงรีบออกไปนะก่อนที่ขวดน้ำจะบิน ก่อนที่ขวดน้ำจะบินรีโมทจะบิน
ขวดขวดยี่ห้ออะไรเบาจริง
นะ เออไป
ได้
ไปมึงรีบรีบออกไป กูเห็นจากความดีที่มึงซื้อข้าวมาให้กูกินนะ
โอ้โห
ไปซะไปไปลูกลูกชายไปรีบรีบไป
ชอบมากรอคำนี้อยู่ พี่พวกพี่ก็ดูเอาแล้วกันตัดสินเอาแล้วกันครับ
มึงก็กล้าพูดเนาะลูกน้องขอสามร้อยบ่นไปสามวันผู้ชายไม่ได้ขอกูสามพันผู้ชายขอกูสามหมื่น มึงก็ต้องตื่นก่อนมึงจะมาบอกว่าผู้ชายขอสามพันโอนให้ทันทีผู้ชายขอสามหมื่นค่ะไม่มีหรอกสามพันนะ
เผลอๆเยอะกว่าสามหมื่นอีกอะ
ไป
น่ารัก